พี่สูง10 เซนเหรอครับ น้อง10 เซนอันนั้นมันเอ๊ะหรือเปล่าอะไรนะ ฮะ
ทำไมทุกคนต้องชอบ femboy ด้วยมันคือการหลอกลวง tomboy ดีกว่าเพราะหมอนให้กอดทั้ง4ใบเลยนะ
ฮะ น้อง อุ้ยโดเนท
ฝึกดันพื้นไว้เยอะๆนะเวลาไปรักใครแล้วเขาไม่รักกลับจะได้มีแรงดันตัวเองออกมาได้
โอ้ยน้อง <laughs> น้อง donate โหดเกิน ไม่ต้องห่วงทุกคนเอาแคมโมรี่ผมเล่นแน่นอน เฮ้
ผมเจอสาวมาบอกว่าเรามีลูกสองนะรับได้ไหมผมบอกว่ารับแล้วเธอก็บอกว่าลูกที่ไม่ใช่คน
ฮะ เดี๋ยวนะ ธรรมะธรรมโมอ่ะดูเบ้าเฮ้ย
ความรักก็เหมือนข้าวมันไก่มีแต่มันไม่มีเรา
เฮ้ยขี้เกียจตัดคลิปถ้าเกิดคุณขี้เกียจโอ้โห
พบเด็กอายุ 13 ดับคาจอคอมพร้อมอ้วนออกมาเป็นน้ำตกในจอคอมเปิด stream YouTube เบอร์ชื่อดัง
For second new deal donate ไม่นะ bro why
ผมสั่งข้าวไข่ข้นแล้วได้ยินเสียงผู้ชายร้องมาจากหลังร้านผมควรกินต่อไหม
โอ้ น้องน้อง น้อง แต่ละเรื่องที่เองเอามาเล่านี่คือแบบ สุดยอดมาก